หลายๆอย่างกำลังขึ้นค่ะ กินได้แน่กินบ่ได้แน่ก็แล้วแต่ผู้รู้แล้วแต่ผู้มักก็เลือกกินเอาช่วงนี้มันกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่กินได้ค่ะ แหน่ หน่อผักบุ้งว่าซั่นว่า คนไทยเราเอิ้นผักบุ้งเนาะ ข้อยก็ลืมแล้วแหละว่าภาษาบ้านเพิ่นเอิ้นอิหยัง เนี่ย กำลังขึ้นค่ะ เต็มเลยนี่แม่นหมดเลยนี่ เป็นป่ามันเลยแหละ เป็นหน่อแดงๆพ่นพะลอพะแลขึ้นมานี่ ผักบุ้งว่าซั่นว่า นี่ล่ะค่ะ อันนี้กินได้แน่นอนค่ะ แกงส้มแซ่บมากๆเลย เวลาใด เบิ่งแหน่อันนี้ เอาเวลาใดมาขึ้นใหญ่ไวแท้ บรรยากาศก็หนาวกะด้อ คือขึ้นใหญ่ไวแท้ ฮะ หน่อยาวเป็นคืบแล้ว ใหญ่ไวเนาะ บรรยากาศก็หนาวหนาว อืม นี่ล่ะค่ะ กินได้ค่ะพี่น้อง ผักบุ้งฝรั่งว่าซั่นว่า <laughs> กำลังขึ้นค่ะ แม่นเบิดค่ะในป่านี่ แม่นเบิดเลย กำลังขึ้น มันเออแป๊บเดียวยาวแล้วข้อยก็งึดหลาย คือยาวไวแท้ อันนี้น้อยๆ ถิ้มไปโลด ถิ้มไปเทิงหมวกเทิงหยังแล้วล่ะ ซุมใหญ่แล้วก็หลายค่ะ จั่งซี้ล่ะนี่เห็นบ่นี่ ใหญ่แล้วก็หลาย ซุมน้อยน้อยกำลังขึ้นก็แฮ่งหลาย เบิ่งอันหนึ่งนี่ค่ะพี่น้อง มีผักกำลังขึ้นหลายอย่างเลยค่ะ นอกจากหน่อผักบุ้งแล้วก็มี นี่เห็นบ่หน่อผักบุ้งอีกอันหนึ่งนี่ กำลังขึ้น หลายค่ะ หลายเต็มไปหมดเลย แต่ว่าอันนี้ค่ะเขียวๆนี่ รสชาติคือผักหนอกผักแวนบ้านเฮานี่แหละ รสชาติคือผักหนอกซะมากกว่าคล้ายๆใบบัวบกนะคะ ลองเด้อ นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้มาบ่เสียเที่ยวค่ะ ได้หลายอย่างเลยนี่กำลังงามเลยเห็นบ่กำลังงามเลย เดี๋ยวข้อยสิเก็บ นี่ค่ะ แบบนี้แหละ กรอบค่ะ กรอบอร่อย รสชาติคือใบบัวบกนั่นแหละค่ะ คล้ายๆกับใบบัวบก คล้ายๆผักแว่น ใบบัวบกผักแว่นรวมกัน ค่อนข้างขมนิดนึงนะคะ ปล่อยให้แก่กว่านี้ก็สิขม ก็มีรสชาติขมแล้วก็เผ็ดหน่อยนึงพร้อม ช่วงนี้กำลังพอดีค่ะ หัวเข่าก็บ่ดีหรอกแต่ว่าอยากได้อยากเก็บนี่ เก็บผักมามาเก็บผักในนอร์เวย์ Vad zooma in nå hvis du vill. Eller hvis du kan. Oj. โอ้ย เดี๋ยวด้านหลังจะอ่านเหลือเอาบ่หลายค่ะพี่น้องมื้อนี้ เอาพอม่วนม่วนต่างมาย่างเล่นนำค่ะ ต่างมาย่างเล่นข้างนอกนำ ช่วงนี้ก็เข้า เข้าห้างบ่ได้เนาะ หรือว่าต้องระวังตัวเอง โรงเรียนลูกก็ปิดค่ะก็แบบนี้ล่ะ พากันย่างเล่นออกกำลังกาย หาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าไปนำ อันใดมันกำลังขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้ก็เราไปกินมันทัน กินบ่ทันเดี๋ยวมันก็แก่ตายซื่อซื่อเนาะ ขอบคุณค่ะ แล้วคุยกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ